คุณครับ คุณชอบ Khome SmilesClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmilesClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ รายการ Money Shot รายการ Money Plus และรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง คุณผู้ชมสามารถชมย้อนหลังดูย้อนหลังอ่านย้อนหลังได้ ผ่านทางเว็บไซต์ของเรา www.yutcareyou.com www.yutcareyou www.yutcareyou.com นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นวันหยุดวันรัฐธรรมนูญแต่ขออนุญาตนะครับกระเถิบห่างจากเรื่องการเมืองแต่ว่ามีเนื้อหาสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดที่อยู่อาศัยมาฝากกันในวันนี้แล้วก็เป็นตลาดที่อยู่อาศัยที่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครมากนักนะครับวันนี้จะคุยถึงเรื่องของตลาดที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมในโซนเขาใหญ่ครับ ราคาคอนโดมิเนียมในโซนเขาใหญ่ราคาพุ่งขึ้นเยอะแค่ไหนถ้าเทียบจากก่อนหน้านี้นะครับว่ากันว่าพุ่งเยอะแล้วก็มากกว่า 10% ด้วยซ้ำไปจริงหรือไม่และปากช่องจะเป็นทำเลที่น่าสนใจแค่ไหนทั้งในเรื่องของการซื้อที่อยู่อาศัยทั้งอยู่เอง ลงทุนหรือเป็นการเก็งกำไรนะครับช่วงนี้ครับพี่ต๋องของเราไปหาข้อมูลมาเยอะลงพื้นที่มาแยะวันนี้ก็เก็บข้อมูลจากการไปลงพื้นที่แถวแถวเขาใหญ่มาฝากกันด้วยนะครับพี่ต๋องคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับจะมาฉายภาพคอนโดมิเนียมเขาใหญ่ให้เราฟังกันในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
อากาศเย็นลงเย็นลงแบบนี้เนี่ยพี่ต๋องพอจะมีที่แนะนำให้เราไปรับอากาศหนาวนอกเหนือจากเชียงใหม่บ้างไหมครับพี่ต๋อง
ก็มีหลายที่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าลมหนาวมาแล้วเนี่ยทุกคนก็ อยากจะได้สัมผัสอากาศหนาวๆบ้างนะครับ
แน่นอน <laughs> นะฮะ
ก็มีที่ที่แนะนำหลายๆที่เลยนะครับเข้าใจว่าช่วงนี้ที่จะเดินทางได้สะดวกแล้วก็ใกล้กรุงเทพมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเขาใหญ่นะครับ
เขาใหญ่แล้วฮะโอ้โหถ้าอย่างนั้นผมว่าใกล้ๆหน้าหนาวใกล้ๆจะถึงสิ้นปีเนี่ยคนน่าจะตึมเลยนะครับพี่ต๋องครับ
ครับ เยอะเยอะมากนะครับ
ครับแล้วถ้าพูดถึงตลาดที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมแถวๆเขาใหญ่แล้วครับในช่วงไตรมาส 2ไตรมาส 3ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นกันคึกคักแค่ไหนพี่ต๋อง
ครับสิ่งที่เราพบนะครับก็คือการพัฒนาตลาดคอนโดมิเนียมเขาใหญ่เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางฝั่งใต้นะครับของถนนมิตรภาพนะฮะซึ่งเราเรียกว่าถนนธนรัตน์นะครับ
ครับ
ถนนกุดคล้าผ่านศึกจะเป็นเส้นที่มีการเติบโตจากโครงการเนี่ยโดยเฉพาะโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยค่อนข้างมากครับ
ครับแล้วฝั่งปากช่องล่ะครับพี่ต๋อง
สำหรับปากช่องเองนะครับก็เป็นทำเลใหม่นะครับสิ่งที่เราพบเลยว่าปากช่องณวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากนะครับโดยเฉพาะการเปิดตัวโครงการที่เป็นลักษณะที่เป็นคอนโดเนี่ยก็มีการเปิดตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้ที่เราพบแล้วจำนวนคอนโดมิเนียมทางเขาใหญ่เนี่ยมีการเปิดขายกันอยู่เนี่ยมีถึง30กว่าโครงการ นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาใหญ่เองก็ดีปากช่องเองก็ดีเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับยอดเปิดก็เปิดกันเยอะแล้วยอดขายเนี่ยคึกคักตามด้วยไหมครับ
อัตราการขายนะครับก็ปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือวันนี้เนี่ยอัตราการขายโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 73% นะฮะซึ่งเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสแรกๆเนี่ยที่มีอัตราการขายอยู่ที่ประมาณ 63% ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับขายอยู่ในระดับนี้นะครับ
ครับ ก็ถือว่ามียอดขายที่ขยับเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดมีบางโครงการเขาบอกว่าจุดขายเขาเนี่ยสามารถเห็นวิวเขาใหญ่ในแบบพาโนรามาเลยนะฮะถ้ามีทำเลแบบนี้เนี่ยสงสัยเนี่ยน่าจะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีกว่าวิวทางจุดอื่นด้วยไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วใครที่ตัดสินใจไปเลือกโครงการแถวเขาใหญ่เนี่ยแน่นอนสิ่งที่เขามองมากที่สุดเลยก็คือเรื่องการเช็ควิวนะครับการมองเห็นทิวทัศน์ขุนเขาต่างๆสีเขียวๆของต้นไม้เนี่ยมันก็จะเป็น ตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องดึงดูดให้คนเนี่ยตัดสินใจมาซื้อในโครงการนั้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความต้องการมากขึ้นเนี่ยโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยนะครับมันก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ
ครับ แล้วราคาคอนโดเนี่ยแถวแถวโซนเขาใหญ่เนี่ยระดับราคาตอนนี้ยังพอจับต้องได้ไหม <laughs> มันตกสักตารางเมตรละสักเท่าไหร่ครับพี่ต๋อง
ก็ยังพอจับต้องได้นะครับ
ครับ
สำหรับโครงการที่เปิดใหม่ในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้นะครับเราพบว่ามีราคาขายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 77,000 บาทต่อตารางเมตรนะ
77,000 78,000ต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะซึ่งก็สูงกว่าราคาค่าเฉลี่ยในตลาดอยู่ถึง 12% เนี่ยนะครับสิ่งที่เราพบเลยก็คือเนื่องจากมีการพัฒนาออกแบบตัวของคุณภาพของสินค้าเนี่ยนะครับให้เป็นระดับที่ดูดีขึ้นนะครับพร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยโครงการก็จะมีการให้ที่มากกว่าใช่ครับ
ทีนี้กลุ่มผู้ซื้อส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือต่างชาติครับสำหรับโซนคอนโดเขาใหญ่เนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะครับคือเนื่องจากเขาใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยคนก็สามารถเดินทางไปได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ไม่ไกลภายในรัศมีไม่เกิน3
ครับ
ชั่วโมงจากกรุงเทพเนี่ย
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นสักคนไทยซะมากกว่านะครับ
ครับกลุ่มผู้ซื้อคอนโดแถวๆเขาใหญ่ส่วนใหญ่จึงเป็นกลุ่มคนไทยมากกว่าต่างชาตินะครับ
ได้ครับ
ทีนี้ในช่วงประมาณสักเดือนกว่าๆของปีนี้เนี่ยกำลังซื้อต่างๆหรือความคึกคักต่างๆน่าจะมีอย่างต่อเนื่องไหมครับ
ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าจากข้อมูลนะครับเราก็พบว่าจะมีการเปิดตัวเพิ่มขึ้นอีกจากช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของปีนี้
ปลายปีก็ยังเปิดอีก
ครับคาดว่าจะมีการเปิดตัวอีกประมาณ 3-4 โครงการนะครับก็มีจำนวนยูนิตถึงประมาณ 500-600 ยูนิตเข้าไปแล้วนะครับ
แล้วทำเลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
ก็คงจะต้องอยู่ทางย่านถนนธนรัตน์เช่นเดิมนะครับ
ครับ
และก็ถนนผ่านศึกกุดคล้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ
ถ้าให้เลือกเอาว่าระหว่างธนรัตน์ซึ่งตรงเข้าไปกับผ่านศึกกุดค้าเนี่ยซึ่งไปทำแนวขวางเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าต้องเลือกเอาโซนใดโซนหนึ่งว่าโซนไหนคึกคักมากกว่ากันเนี่ยจะเป็นโซนไหนครับพี่ทอง
น่าจะเป็นย่านถนนธนรัตน์มากกว่านะครับ
ธนรัตน์
เหตุผลที่เลือกก็อาจจะเพราะชอบโดยส่วนตัวนะเนื่องจากมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยย่านถนนธนรัตน์เนี่ยก็จะเป็นย่านที่ค่อนข้างที่คนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ
ผมจำได้ว่าเคยคุยกับพี่ต๋องนะช่วงนั้นผมไปทำรายการเรื่องเกี่ยวกับการตื่นตัวของราคาที่ดินแล้วก็ราคาที่อยู่อาศัยเพื่อจะเป็นการรับกับการเตรียมจะมีทั้งรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงแล้วก็มอเตอร์เวย์ที่จะตัดผ่านมาแถวนี้เนี่ย ปัจจัยตัวแปรเหล่านี้เนี่ยถือเป็นปัจจัยหนุนด้วยไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับนะครับเพราะว่าโคราชเองหรือว่านครราชสีมาเองเนี่ยนะครับจะได้รับปัจจัยสนับสนุนด้านการลงทุนด้านระบบโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์กลางรถไฟรางคู่นะครับรถไฟความเร็วสูงนะฮะสายมอเตอร์เวย์อันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโลจิสติกส์ที่มีการปรับตัวเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยก็จะส่งผลให้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดยเฉพาะทางบริเวณเขาใหญ่เนี่ยก็น่าจะมีการเติบโตอีกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ส่งผลเลยที่และเห็นได้ชัดการปรับตัวขึ้นของราคาที่ดิน
ครับ ครับ ราคาที่
นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เขาใหญ่เนี่ยปรับจากเดิมไร่นึงประมาณ 3-4 แสนสมัยก่อนนะครับ
เมื่อก่อนไร่ละ 3-4 แสนบาท
ปัจจุบันเพิ่มเป็นไร่ประมาณ 7-12 ล้านเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างปรับตัวไปค่อนข้างเร็วมากนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยการพัฒนาระบบโลจิสติกหรือระบบการเดินทางต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะเร่งให้การเติบโตแล้วก็การพัฒนาของเมืองต่างๆโดยเฉพาะหัวเมืองหลักๆเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับแหมแถวๆเขาใหญ่เนี่ยที่พี่ต๋องบอกจากเดิมแถวนี้ไร่ละ 3-4 แสนก็ซื้อได้แล้วใช่ไหมฮะปัจจุบันขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าเป็นไร่ละ 7-12 ล้านนะฮะในช่วงเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเองใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ได้ครับได้ครับ
นะอันนี้คือความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็การเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับของราคาที่ดินแล้วก็คอนโดมิเนียมตลาดที่อยู่อาศัยที่เขาใหญ่นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณผู้ฟังครับพี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับมาคุยให้ฟังถึงเรื่องคอนโดเขาใหญ่นะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะถ้าไปดูโครงการที่มีการพัฒนามากที่สุดเนี่ยจะอยู่บริเวณทางฝั่งทิศใต้ของถนนมิตรภาพถนนธนรัตน์นะครับถนนกุดคล้าผ่านศึกหรือว่าบริเวณเขาใหญ่นั่นเองนะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและแน่นอนนะครับช่วงปากช่องก็เป็นทำเลที่มีการเติบโตอย่างชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าพูดในภาพรวมเนี่ยพี่ต๋องฉายภาพให้เราเห็นนะครับว่าอัตราการขายของคอนโดเขาใหญ่จำนวนหลายร้อยยูนิตนะครับมีการเติบโตในเรื่องของการขายออกไปอย่างน่าพอใจทีเดียวทำให้อัตราการขายโดยรวมปรับดีขึ้นเป็น 75% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีนี้ที่มีอัตราการขายเพียง 63% นะครับซึ่งแน่นอนนะครับโครงการที่ขายดิบขายดีเป็นที่ต้องการของตลาดก็คือโครงการที่อยู่ในทำเลดีมีวิวที่เห็นเขาใหญ่ในแบบพาโนรามาจะเป็นทำเลที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ซื้อเช่นเดียวกับโครงการที่มีโอกาสที่จะมีการเติบโตในเรื่องของราคาที่จะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือภาพรวมโดยเรื่องของระบบโลจิสติกที่จะมีผ่านมาแถวๆนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับซึ่งบางโครงการอาจจะชะลอออกไปก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้อสังหาริมทรัพย์เขาใหญ่เติบโตอีกมากรวมทั้งความต้องการที่อยู่อาศัยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยจะเห็นได้จากการปรับขึ้นของราคาที่ดินพื้นที่เขาใหญ่จากเดิมแถวนี้เนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยไม่เกิน 3-4 แสนล่าสุดเนี่ยเพิ่มเป็นไร่ละ7 ถึง 12 ล้านนะครับราคาพุ่งพรวดขึ้นมาภายในระยะเวลาแค่ 2-3 ปีเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นการสะท้อนความฮอตจริงๆนะครับของทำเลแถวแถวเขาใหญ่นะครับซึ่งมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมมีมุมมองของทางด้านศูนย์อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาฝากกันด้วยนะครับมุมมองที่ว่าเป็นมุมมองเป็นบทวิเคราะห์วิจัยที่น่าสนใจครับโดยทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ท่านผู้อำนวยการศูนย์อาจารย์สัมมาคีตสินนะครับอาจารย์บอกว่าการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงตั้งแต่มกราถึงพฤศจิกายนเนี่ยมีจำนวนแสนกว่าหน่วยที่อยู่อาศัยโดยรวมในแสนกว่าหน่วยแบ่งเป็นบ้านจัดสรรประมาณ 40,000 หน่วยคอนโดมิเนียมประมาณสัก 80,000 หน่วยโดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ได้เคยประมาณการไว้ว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ทั้งปีจะอยู่ประมาณสัก 110,000 ถึง 150,000 หน่วยแต่ปรากฏว่าผ่านมา 11 เดือนเนี่ยตัวเลขที่อยู่อาศัยเปิดใหม่ก็สูงเกินกว่าคาดการไปแล้วนะฮะอันนี้ตัวเลขถึงแค่เดือนพฤศจิกายนก็ทะลุเป้าของการคาดการไปเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมที่มีการเปิดตัวโครงการใหม่สูงเป็นประวัติการณ์ทีเดียวนะครับสูงเยอะมากๆนะครับทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์มองว่าการเปิดตัวคอนโดโครงการใหม่ที่ร้อนแรงมากๆเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนว่าผู้ประกอบการควรจะชะลอโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ในปีหน้านะครับควรจะชะลอลงเพราะปีนี้มันร้อนแรงมากๆเลยเพื่อจะไม่ให้อุปทานในตลาดเนี่ยมีมากเกินไปแล้วก็เชื่อว่าผู้ประกอบการหลายรายก็เห็นสัญญาณนี้แล้วและน่าจะเริ่มปรับแผนด้วยการลดจำนวนโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ลงแล้วในปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับถ้าเอ็กซเรย์ดูจะเห็นว่าทำเลในกรุงเทพที่มีการเปิดตัวโครงการใหม่มากที่สุดเนี่ยเริ่มด้วยบ้านจัดสรรที่เปิดโครงการใหม่มากที่สุดเนี่ยอย่างเช่นโซนแถวบางกรวยบางใหญ่บางบัวทองไทรน้อยโซนลำลูกกาโซนคลองหลวงธัญบุรีหนองเสือโซนมินบุรีหนองจอกคลองสามวาลาดกระบังแล้วก็โซนพระโขนงบางนาสวนหลวงประเวศเยอะเลยครับโซนที่ว่ามาเนี่ยเปิดตัวโครงการบ้านจัดสรรเยอะมากส่วนถ้าเป็นคอนโดมิเนียมล่ะจะเป็นโซนไหนของกรุงเทพมหานครคอนโดมิเนียมที่ขึ้นใหม่เยอะๆเนี่ยอย่างเช่นโซนธนบุรีห้วยขวางจตุจักรดินแดงเยอะโซนสุขุมวิทตอนปลายและก็โซนสีลมสาทรบางรักก็แยะนะครับเป็นโซนที่คอนโดมิเนียมขึ้นเยอะมากโดยรวมแล้วเนี่ยการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในกรุงเทพและปริมณฑลถ้าย้อนหลังกลับไปสักปี 53 ก่อนน้ำท่วมเนี่ยโดยรวมจะอยู่สักประมาณ 120,000 ขยับมาปีน้ำท่วมนะฮะที่อยู่อาศัยรวมเปิดใหม่ลดลงมาเหลือประมาณ 82,000 หน่วยจากปัญหาน้ำท่วมพอปี 55 เนี่ยอุปทานเปิดขายใหม่รวมเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 130,000 หน่วยซึ่งในปีนี้ครับปี 2556 เนี่ยการเปิดตัวที่อยู่อาศัยใหม่มีจำนวนสูงกว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเพิ่มขึ้นเกือบ 20% นะครับนี่เป็นการฉายภาพของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์โดยอาจารย์สัมมาคีตศิลป์ที่เป็นภาพสะท้อนว่าคอนโดเนี่ยมันร้อนแรงไปแล้วจริงๆนะครับฉะนั้นในปีหน้าคาดว่าจะเห็นการเปิดตัวโครงการใหม่ๆในปีหน้าเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับผู้ประกอบการก็คงจะเห็นแล้วครับบางจุดบางโซนเนี่ยมันเยอะจริงๆทีนี้ถ้าพูดถึงโดยรวมบ้างนะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์โดยรวมปีหน้าปี 2557 นะครับในมุมมองของทาง Knight Frank Charter ประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้างน่าสนใจครับคุณผู้ฟัง โดยถ้าไปฟังทาง Knight Frank Charter ประเทศไทยที่เป็นตัวแทนที่ปรึกษาบริการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์และที่อยู่อาศัยเขามองยังไงครับเขามองว่าแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้าปี 2557 คาดว่าจะเติบโตในอัตราติดลบทำไมล่ะ เนื่องจากผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อหรืออยู่ในภาวะกำลังซื้อเติบโตไม่ทันกับราคาที่อยู่อาศัยที่เพิ่มสูงขึ้นเงินเนี่ยในกระเป๋ามันเพิ่มตามราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ทันนะครับซึ่งการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วของราคาขึ้นมาอีกประมาณ 15% เนี่ยเป็นผลมาจากต้นทุนราคาที่ดินในกรุงเทพเนี่ยเพิ่มขึ้นปีหนึ่งประมาณ 20% ในช่วง 3 ปีต่อเนื่องกันนะครับส่วนถ้าเป็นที่ดินที่ก่อแนวรถไฟฟ้าจะปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 30% นี่คือในส่วนของต้นทุนส่วนของราคาที่อยู่อาศัยที่เพิ่มสูงขึ้นจากราคาที่ดินในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรายได้ของผู้บริโภคของผู้คนในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมากลับขยับเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับมันก็เลยขึ้นไม่ทันต้นทุนราคาอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นไงครับก็เลยจะทำให้กำลังซื้อเนี่ยลดน้อยลงไปยังไม่หมดนะครับนอกจากนี้ครับราคาที่อยู่อาศัยที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจากต้นทุนค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นต้นทุนวัสดุก่อสร้างที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นถ้าหากมีการเริ่มโปรเจกต์ลงทุน2ล้านล้านเมื่อไหร่คาดว่าจะเป็นปัจจัยลบต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นไงเพราะนายแฟรงค์มองว่าจะเกิดปัญหาในการแย่งแรงงานนะครับโปรเจกต์ยิ่งแยะเนี่ยความต้องการแรงงานยิ่งเยอะก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานตามมาด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันที่อยู่อาศัยประเภทห้องชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมอย่างเช่นย่านรัชดาภิเษกราคาจะอยู่ประมาณ 120,000 ต่อตารางเมตรนะครับเพิ่มขึ้นจากช่วง 4-5 ปีก่อนอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นต่อตารางเมตรเลยนะครับเท่านั้นเองก็ส่งผลให้ราคาห้องชุดระดับกลางล่างเนี่ยราคาไม่เกิน3ล้านถ้าจะขาย3ล้านเนี่ยต้องลดขนาดพื้นที่ลงเหลือไม่เกิน27ตารางเมตรละครับจากเดิมราคานี้ต้องได้ประมาณ35ตารางเมตรนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้ว Knight Frank เนี่ยมองว่าปีหน้าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสติดลบจากปัญหาต้นทุนทุกด้านที่ปรับตัวสูงขึ้น ก็เลยทำให้กำลังซื้อผู้บริโภคลดลงเพราะว่าความสามารถทางการเงินของผู้ซื้อเนี่ยมันขึ้นต่ำกว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มสูงขึ้น ต่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าผู้บริโภคจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นในอัตราใกล้เคียงกับเงินเฟ้อคือบวกลบไม่เกิน 2% เท่านั้นแหละในขณะที่โครงการอสังหาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยราคามันขยับขึ้นไปถึง 25% เห็นไหมครับนี่คือต้นเหตุว่าทำไมถึงมองว่ากำลังซื้อจะลดลงแล้วก็จากสถานการณ์ที่ได้ฉายภาพไปเห็นทั้งหมดเนี่ยก็เลยทำให้ไนท์แฟรงค์คาดว่าปีหน้าเนี่ยผู้ประกอบการจะไม่ลงทุนเปิดโครงการที่อยู่อาศัยใหม่มากเหมือนช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมใกล้เมืองจะมีปริมาณน้อยลงยกเว้นทำเลห่างเมืองที่เสนอราคาต่ำอาจมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มองว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ปีหน้าผู้ประกอบการต้องมีความระมัดระวังให้มากควรจะวิจัยความต้องการตลาดให้ดีพิจารณาปริมาณ supply demand ของผู้บริโภคให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเพียงพอด้วยนะครับและสำหรับเราๆท่านๆในฐานะผู้บริโภคล่ะครับเห็นยังไงบ้างเห็นตรงหรือเห็นต่างแต่ที่แน่ๆก็คือว่าปีนี้เนี่ยเป็นตลาดผู้ซื้ออย่างแท้จริงปีหน้านะครับแม้ว่าจะมีปริมาณใหม่ออกมาน้อยเนี่ยเหตุผลสำคัญตัวแปรสำคัญก็คือความสามารถในการซื้อของเราต้องพิจารณาให้ดีนะครับถ้ายังไม่มีความสามารถเพียงพอก่อนหนี้แล้วก็ผ่อนไม่ไหวเนี่ยก็จะเป็นโทษ มากกว่าการกู้ไม่ได้ซะอีกฉะนั้นสำคัญก็คือต้องหันมาพิจารณากำลังซื้อและความสามารถในการซื้อของตัวเราเองด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับคงจะต้องพักกันครู่หนึ่งแล้วครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ Khome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517